สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับสาวสว่างเนาะนานแล้วที่ไม่ได้พูดคุยในเนื้อหาของเมียฝรั่งเลย แล้วก็มาได้พูดคุยกันสักทีนะคะ ระยะหนึ่งก็ไปเที่ยวที่เมืองไทยแล้วก็ หลายๆเรื่องมันก็เข้ามาเนาะ ช่วงที่เราไปพักผ่อนเราก็ต้องพักผ่อนจริงๆ แต่พอคราวนี้หลังจากกลับมาแล้วก็คือลุยงานอย่างเดียวทุกคนนี่แหละชีวิตจริงของเมียฝรั่งนะคะ หรืออาเจนั่นเองทุกคน เป็นอาเจได้ไง เป็นเมียฝรั่งได้ไง โอ้ยเรื่องมันยาวทุกคน สาวทุกวันเนี่ยมันก็ไม่หมดสักที พูดไปก็ทุกวันไม่เคยจบ เพราะอะไร ข้างหลังเนี่ยรกนิดนึงนะคะ เพราะว่ายังไม่เก็บครัวที ทำอาหารเมื่อวานนี้ยังไม่เก็บที <laughs> พอกว่าจะเสร็จก็คือล่อไปตั้งเที่ยงคืนแล้วนะคะ ทุกอย่างเคลียร์ไม่เสร็จสักทีก็เลยปล่อยไว้ก่อน เดี๋ยวว่างๆค่อยทำต่อนะคะ แล้วทีเนี้ยจะมาพูดคุยให้ฟังสักนิดหนึ่งเนาะ หลายต่อหลายคนนะ มีคำถามขึ้นมาเลย กับเมียฝรั่งเห็นเมียฝรั่งที่ไหนเนี่ยโอ้ยทำไมเขารวยจัง ทำไมเขามีผัวฝรั่งแล้วเขามีหน้ามีตาในสังคม เขามีนู่นมีนี่มีรถมีบ้านมีอะไรหลายๆอย่าง ความฝันนี่มาเลยเต็มกระบังเลยทุกคนนะ เซฟเข้าในหัวมาทันทีเลย อ่ะมาคุยกันสักนิดหนึ่งนะคะ ว่าทำไมเขาถึงมี บางคนก็คิดไปก่อนแล้วนะว่าผัวเขาให้แน่นอน อีผู้หญิงคนนี้ได้ผัวรวย จะพูดอย่างนี้เลยนะคะ กีดีเขาจะพูดอย่างนี้นะ แต่ว่าเหตุผลนะเราคิดกันเองทั้งนั้นทุกคน ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีก็ตามแต่นะคะ สาวสว่างอยากจะพูดตรงนี้เลยว่า อย่างแรกเลยเขาค้นพบสิ่งที่เขาต้องการนะ เมียฝรั่งแต่ละท่านนี่ค้นพบสิ่งที่ตัวเองต้องการ เขาเรียกว่าถ้าไม่ใช่ผู้ชายที่บุคลิกใกล้เคียงกับเขาเขาก็จะไม่เอานะคะ อย่างเช่นสาวสว่างนี่เจอกับแฟนเนี่ยบุคลิกใกล้เคียงกันไหมหนึ่งนิสัยใกล้เคียงกัน ถามว่าเขารวยไหม คนทุกคนน่ะทำงานกินนะคะ ทุกคนเอาแรงงานเนี่ยไปแลกเป็นเงินเดือนเข้ามา ยิ่งเป็นคนฝรั่งเข้าไปแล้วนะ เอาตรงๆเลยว่าเขาจะทำงานตั้งแต่อายุอันควรของเขา เลิกเรียนมาปุ๊บนะ ตัดสินใจไปทำงานเลย ไม่ต้องรออะไรมากมาย 20 ปีบริบูรณ์คือเริ่มสตาร์ทแต่นะ 18 ปีนี่คือเข้าไปฝึกงาน ตามสถานที่ต่างๆ แล้วแต่ที่เขาต้องการ แต่พอคราวนี้ที่สาวสว่างได้คลิกกับคนนี้ มันง่ายที่ว่าเราคุยกันได้ เราไม่รู้หรอกเราไม่เคยสืบประวัติเขามาก่อนว่าเขาเป็นผู้ชายที่รวยฐานะดี เพราะว่าฝรั่งไม่ชอบเลยนะ ที่เราไปซักเรื่องประวัติของเขาไม่ชอบเลย เรื่องทำงานเอ่ยเรื่องเงินเดือนเอ่ยเรื่องอายุเลยอย่าถามเยอะ เพราะอะไรล่ะ เพราะว่าเขาไม่ชอบ มันเป็นกฎชีวิตของเขานะคะ แล้วเราเนี่ยไปเจอกับเขาเนี่ย เราจะคุยท่าไหน เขาชอบเราคุยสนุกเฮฮาทุกคน ที่แรกๆนะก็เป็นคนที่ไม่อะไรมากมายนะ ถามแค่ว่า คนที่อยู่ใช้ชีวิตที่นี่เขาทำตัวกันยังไง แค่นั้นไม่ได้ถามอะไรเยอะ รู้ไหมคำตอบที่เราคิดกันอะว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยต้องมาได้ผัวรวยกัน มีหน้ามีตาในสังคมนะ อยากจะบอกให้ฟังเลยนะคะ มันก็มีเครดิตนิดนึง ถ้าผู้ชายที่มีหน้ามีตาในสังคมหนึ่งงานการเขาดีจริงๆสำหรับผู้หญิงแล้วมันดีตรงไหน มันดีคือได้ออกไปเชิดหน้าชูตากับหลัวนะคะ ข้างนอกบ้าน มีงานสังคมก็เข้าไป แต่สำหรับผู้หญิงอย่างเราเนี่ยที่เลือกมาแล้วไม่ได้ถามเขาอีโหน่อีเหน่อะไรมากมาย แต่เขามีการันตีว่าเรามาได้ เราสามารถ เขาให้วีซ่าเรามาได้นะคะ แล้วมีที่พักที่อยู่อาศัยมีเงินเดือนให้กินเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยทุกคน มันโอเคแล้วสำหรับเราเนี่ยคือคำตอบโอเค ไม่เป็นไร แต่ ไม่ได้มาเที่ยวนะ สถานการณ์ของสาวสว่างไม่เคยมาเที่ยวเลย ก็คือแต่งมาปุ๊บก็มาอยู่ที่นี่ แล้วทีเนี้ย ทำไมล่ะ ถามตรงนี้ปุ๊บทำไมคุณถึงไม่ตอบตรงประเด็นสักที จะให้ตอบตรงประเด็นตรงไหน หรือว่าไม่ตรงประเด็นตรงไหนทุกคน ก็บอกแล้วว่ามาอยู่ที่นี่ พูดตรงๆว่าแต่งงานเนี่ยมาเป็นสามีภรรยา ต่างฝ่ายต่างช่วยทำมาหากิน แล้วคนไหนบอกว่ารวยนู่นรวยนี่นะมาดูชีวิตเมียฝรั่งแต่ละท่าน ไม่ใช่จะเป็นต้องเป็นเจาะจงว่าเป็นสาวสว่างเอง แต่ละท่านนะคะ แต่ละผู้หญิงทุกคนเลยที่มาจาก โซนเมืองไทยเนี่ย มากหน้าหลายตา ถามว่าประวัติศาสตร์ของเขาเป็นยังไง ไม่ต้องแคร์ตรงนั้นค่ะ ถามว่าเขาเอาตัวรอดยังไงก่อนอยู่ที่นี่ดีกว่านะคะ แล้วเขาใช้เงินกันยังไง ไอ้ตัวนี้ก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญ มันสำคัญที่ว่าใครที่รู้ก่อน รู้ตัวก่อนจะปลอดภัย รู้ตัวก็คือว่า safe zone ตัวเองไว้บ้าง ไม่ใช่จ่ายสุรุ่ยสุร่ายไปหมดทุกอย่างนะคะ เพราะว่ามันจำเป็นตอนไหน ตอนที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย ก็ยังมีที่สถานการณ์ที่นี่นะคะ ก็คือเงินที่เราจ่ายรายเดือนออกไปแล้วนะรัฐบาลยังช่วยเหลืออยู่ แต่ ตอนไหนล่ะ ตอนที่เมื่อไหร่เขาหมดรักเราน่ะแหละ ทุกคน ตอนนั้นแหละมันจะต้องได้ใช้เงิน โดยที่หลายๆคนเนี่ยมองข้ามไปเลยว่า ไม่จำเป็นหาผัวใหม่เลยหาผัวใหม่ กว่าคุณจะได้น่ะ คิดก่อนไหมว่าริมมันจะเหลืออยู่แค่ไหนนะ อย่าคิดว่าแต่หาผัวใหม่หาผัวใหม่ บางคนเนี่ยร้อยชาติแล้วอยู่ตรงเนี้ย ยังไม่ได้หรอกผัวใหม่น่ะ กีมันจะไปหม้ออื่นแล้วทุกคน เอาจริงๆ อย่าคิดตรงนั้น เอาตรงที่มันตรงจุดเลย รู้ก่อนเลย รู้ให้รู้ตัวก่อนเลย อย่ารอนาน แล้วคนที่เขามีความสุขกับการใช้จ่ายหลัวซื้อให้นู่นนี่นั่น นั่นก็คือเป็นอีกหนึ่งไลฟ์ชีวิตที่เขาได้นะคะ จากสิ่งที่เขาทำมาโดยตลอด หรือว่าคือโชควาสนานะมันไม่เหมือนกัน อิจฉาไหมไม่อิจฉาค่ะ แต่ว่าดีใจกับเพื่อนๆทุกคนที่ได้ แต่อย่าพยายามที่ไปป้ายสีคนนั้นว่าเขาเพราะว่าอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ต้องค่ะทุกคน แต่ถ้าคนที่นิสัยไม่ดีเราก็ต้องบอกเลยว่ามันนิสัยไม่ดีจริงๆนะ ไม่ใช่ว่าจะไปออปอปั้นนะว่าคนไทยดี perfect หมดทุกเรื่องไม่นะ ฝรั่งยังบอกว่าเราไม่ดีตรงไหนเขายังพูดเลย นับภาษาอะไรนะคะ เราจะไปเข้าข้างคนของเราอยู่เสมอนะคะ ไม่ใช่เลย นี่แหละค่ะ และเห็นเขาได้รถไล่บ้านกันน่ะคนไทยที่เมืองไทยอย่าเพิ่งแบบว่ากระดีกระดาไปด้วย เพราะที่นี่การใช้ชีวิตมันไม่ใช่ของง่ายนะคะ เพราะที่นี่เขาใช้ชีวิตอยู่กับเข็มนาฬิกา ทุกๆวันเนี่ยก็คือตื่นเช้ามาน่ะ บางคนเข้างานเข้ากะเหมือนสาวสว่างนี่เข้ากะเนี่ย ก็ต้องมาแหกขี้หูดูขี้ตานะคะ ต้องขับรถออกไป กว่าจะได้ใบขับขี่มาก็โอ้โหเรียนจนหัวหมุนนะ มันไม่ใช่ที่เราไปปอกกล้วยเข้าปาก แล้วทีนี้ก็ไปพูดไปอีกเขาเรียกสวนสนามอีกทางฝั่งหนึ่งบอกว่านี่ผัวดีผัวรวยผัวให้ แต่ที่ไหนได้อะมาอยู่ที่นี่หาเองทุกบาททุกสตางค์ไม่กล้าพูดเลยสาวสว่างตอนนี้ไม่กล้าพูดอะไรทั้งสิ้น เพราะอยากจะฟังพี่ๆเพื่อนๆคนที่เข้ามาแชร์นะคะว่าการใช้ชีวิตที่นี่เขาใช้ชีวิตยังไงบ้างสิ่งที่สำคัญเลยอวดโอ้กับคนอื่นอวดไม่ได้ค่ะทุกคนเพราะว่าชีวิตของอีฉันเป็นอย่างนี้จริงๆอยู่ง่ายๆบ้านนี่ก็คือเรียบๆไม่ได้หรูหราหมาเห่าอะไร เพราะเราดีใจภูมิใจแล้วว่าเรามีบ้านเป็นหลังอยู่เรามีที่อยู่อาศัยเพื่อจะได้เอาหัวซุกเข้านอนได้นะคะทุกคนนะตื่นมาก็ยังไปทำงานได้หากินได้นั่นแหละคือสิ่งที่สาวสว่างภูมิใจแล้ว อยากได้เหมือนเขาไหมความอยากน่ะมันอยู่ทุกที่มันอยู่ทุกเวลาแต่เราสามารถสนองมันได้ไหมอ่ะเราสามารถสนองมันได้ไหมถามตรงนี้เลยนะมันก็ทำไม่ได้เหมือนคนอื่นเขาก็เลยอย่าไปเปรียบเทียบสิใช้ชีวิตของเราให้มันง่ายนะคะนี่แหละค่ะสิ่งที่จะไม่ยุ่งยากเริ่มต้นเลยที่คุณรู้จักคำว่าเมียฝรั่งแต่ถ้าคุณรู้จักคำว่าเมียฝรั่งแล้วคุณไปบังเอิญถามเขาว่าพี่ไปหาผัวที่ไหนเหรอหายหน่อยสินั่นน่ะจุติเลยนะจะบอกเลยคุณจะโดนแน่นอนนะคะเพราะว่าบางคนนะ เขาเรียกว่าภาษาที่เขาใช้พื้นฐานกับชีวิตแต่ก่อน กับการที่เขาเปลี่ยนตัวผันตัวมาอยู่ณตรงนี้น่ะ มันคนละเรื่องกันเลย เขาเรียกว่าหน้ามือเป็นหลังเท้านะคะทุกคน บางคนเขาก็ใช้ชีวิตดีอยู่แล้วเขาก็มาพูดดีพูดจาดีกับคุณเขาก็แนะนำคุณดี แต่บางคนก็ไม่ได้แนะนำว่าคุณต้องไปทำอย่างนั้นคุณต้องทำอย่างนี้ให้ดีนะไม่ค่ะ เขาจะสนองความต้องการคุณแน่นอนแต่จะสนองแล้วคุณจะฟังได้ไหมแค่นั้น นะคะ ยังไงก็ตามอยากจะส่งเขาเรียกว่าอะไรนะส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนในการที่จะต่อสู้ชีวิตผ่านประสบการณ์อะไรมามากมายก็ตามนะคะไม่ชอบผู้ชายไทยหรือว่าอยู่กับผู้ชายไทยไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้แล้วจะผันตัวมาหาผู้ชายฝรั่งเลยอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ว่าวาสนาของเรามันจะดีเสมอไปหรือว่าวาสนาของเรามันจะมาเจอฝรั่ง นะคะ อย่าพยายามคิดอะไรมากมายเอาแค่ว่าปัจจุบันเนี้ยพยายามอยู่กับตัวเองให้ได้แล้วก็หาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองก่อน เพราะบางครั้งน่ะเรานั่งอยู่นิ่งๆเนี่ยฝรั่งก็เดินหาเราก็ได้ จริงอันนี้ไม่ได้พูดเล่นบางคนนั่งอยู่บ้านเฉยๆอ่ะ ไปเจอกันสะดุดกันเจอกันที่ข้างถนนก็มี งงมาก นั่นคือวาสนากีเขาจริงๆ เอาแบบพูดไม่อายเลยนะ แต่ทีเนี้ยเวลาสาวสว่างกลับเมืองไทยทีเนี่ยเขาก็จะถามว่าในแต่ละปีเนี่ยกลับไปเนี่ยหอบเงินไปกี่ล้านไปกี่เท่าไหร่โอ้โหทุกคน ไม่เคยถามว่าคุณสบายดีไหมกลับมาคราวนี้อยากจะทานอะไรเดี๋ยวจะทำไปให้กินไม่เคยมีค่ะ ไม่เคยมีถามก่อนเลยเรื่องตัง จะถามไปเพื่ออะไรตรงนั้นน่ะรู้ไหมว่าถ้าคนไหนได้ยินคำว่าเรื่องตังปุ๊บเหนื่อยแล้วสายตัวแทบขาดมันจะได้ยินทันทีเลยมันจะแบบตึกตึกตึกในสมองเราขึ้นมาทันทีหัวใจนี่คือเต้นแบบคือถี่ขึ้นทันทีเพราะอะไร เราไปพักผ่อนเราไปผ่อนคลายเราจะไม่พูดถึงเรื่องเงินเราจะไม่พูดถึงเรื่องงานเราจะอยู่แบบธรรมชาติของชีวิตจริงๆคือเราไม่ได้เจออะไรนานๆแล้วเราก็อยากจะเจอบ้าง เราอยากจะไปคุ้นเคยกับชีวิตเดิมๆบ้างเพราะมันเหนื่อยเหนื่อยจริงๆเหนื่อยอยู่ที่นี่นะทุกคนถามว่าทำไมไม่กลับบ้านล่ะบอกว่าอยู่ที่นู่นมันลำบากทำไมไม่กลับ ก็ลองถามตัวเองก่อนว่าขนาดอยู่ที่เมืองไทยลำบากขนาดนั้นอ่ะทุกวันอ่ะบางคนไปตัดอ้อยกินทุกวันก็มีบางคนทำงานหน้าดำคร่ำเครียดทุกวันก็ยังต้องทำเพราะอะไรล่ะ เพราะว่าชีวิตของคุณคุณต้องดำเนินต่อไปค่ะ มันไม่มีใครขอเขาเรียกว่าแบมือแบมือปุ๊บแล้วก็จะได้เงินมาอย่างนั้นมันไม่มีนะ ปัจจุบันมันไม่มีใครหยิบยื่นให้คุณขนาดนั้น เขาช่วยได้เท่าที่คุณช่วยเขาช่วยคุณได้ก็แล้วกัน แต่ว่ามันไม่มีใครหรอกที่จะไปดวงดีคนช่วยถึงขนาดนั้นน่ะ นี่แหละค่ะเหตุผลนะคะ ถ้าสาวสว่างตัดสินใจกลับเมืองไทย ใครจะช่วยหยิบยื่นให้ มันไม่มี บอกไว้ก่อน จะเป็นใครหน้าไหนก็ตาม มันไม่มีคำตอบแรกเลยแหละ นอกจากลำแข้งขาสองขามือสองมือที่เราจะต้องใช้หูกับหนึ่งมันสมองอะไปอยู่ที่ไหนก็ตาม ถ้าคุณไม่หยิบยื่นให้กับตัวเอง ไม่ยอมใช้ไอ้สิ่งที่มันอยู่เกาะอยู่บนร่างกายของคุณเนี่ย อยู่ที่ไหนก็อยู่ไม่รอดค่ะ นี่แหละคือสิ่งที่รวยที่สุดที่คุณมี รวยที่สุดแล้ว ยังครบ 32 รวยที่สุด บอกไว้เลยค่ะ จงภูมิใจนะคะ มีตัวตนของตัวเองนะ จริง ทำไปเหอะ ทำทุกวัน <laughs> ทำจนแบบไม่ไหวจริงๆ ก็หยุดมันแค่นั้นนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายจริงๆอ่ะ ชีวิตเมียฝรั่งได้แค่นี้นะ คนที่เขาแบบติดกินหรูดูแพงน่ะ ก็นั่นคือมันเป็นรสนิยมของแต่ละท่าน มันเป็นความต้องการของแต่ละบุคคล แต่กับ <laughs> สำหรับเราเนี่ยไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆ ทำงานเยอะเหนื่อย พักผ่อนค่ะ พักผ่อนอย่างเดียว ไม่ได้สนใจ ใครจะไปเที่ยวเต้นแรงเต้นกา หรือว่าไปซื้อของแบบ high-end ยังไงก็ตาม <laughs> สว่างไม่ได้สนใจ เพราะฉะนั้นแล้วคุณไม่ต้องเอาเปรียบเทียบกับชีวิตของคนอื่น เอาชีวิตคุณเป็นตัวหลักเลยนะคะ เนาะ ภูมิใจกับสาวๆนะคะ ที่ประสบความสำเร็จในทั้งหน้าที่การงานและก็คือเนื้อคู่เลยแหละนะคะ แล้วก็ด้านการเงินด้วย ถ้าบริหารดีก็จะได้ดี ถ้าบริหารไม่ดีก็นั่นแหละจุดจบของชีวิต ถึงคุณจะรวยล้นฟ้าขนาดไหน มันก็ลงมาแค่เม็ดทรายเม็ดเดียวเหมือนเริ่มต้นที่คุณสตาร์ทเลยแหละนะคะ ฝากไว้ให้คิดสักนิดนึง อย่าเพิ่งถามเลยว่าจุดไหนจุดสตาร์ทแล้วเขาจะได้รวย เอาที่เราก่อน นี่คือสมบูรณ์แบบที่สุดทุกคน 32 ซีกในร่างกายของคุณยังไม่หัก ยังไม่แตก ยังไม่สลาย ยังมองเห็น ยังใช้ได้หมดทุกระบบเนี่ย จัดการมันก่อนนะคะ แล้วก็ดีใจกับชีวิตของตัวเอง ขอบคุณตัวเองทุกๆวันเป็นพอ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ก็มาคุยเมาท์มอยกันหน่อย ห่างหายกันไปนาน ยังไงก็ปีใหม่แล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนได้รับแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ได้รับแต่เขาเรียกว่าอะไรนะ พรที่อันประเสริฐนะ ในโลกนี้นะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆกับการใช้ชีวิตนะคะ ได้รับแต่รอยยิ้มและคนที่เข้ามานะคะ เป็นมิตรภาพที่ดีตลอดกาลนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ